จะมัวแต่หาเงินเพื่อไปใช้ในโรงพยาบาลหาเงินแทบตายสุดท้ายหมดไปกับค่ารักษาตกม้าตายเอาง่ายงเพราะลือมวอางแผนสุขภาพปิดความเสี่ยงค่ารักษาอยังไงไม่ให้กระทบกับเงินเก็บเราทุกคนรู้ดีว่าการมีเงินเก็บมากมายเป็นเรื่องที่ดีและมั่นคงแต่เคยถามตัวเองไหมครับว่า ถ้าสุขภาพย่ำแย่กลวยหนกขึ้นมาเงินที่มีอยู่จะหมดไปเท่าไหร่กับค่ารักษาดังประโยคที่ว่าอย่าโมแต่หาเงินเพื่อใช้ในโรงพยาบาลหรือประโยชที่คอยเตือนสติให้เราหันมาวางแผนเรื่องสุขภาพไม่มาตกม้าตายเอาง่ายๆถ้ามา่อยากให้การเงินสะดุดหรือติดขาดเราควรมองเรื่องวางแผนประกันสุขภาพและการเงินให้เป็นเรื่องเดียวกันเพราะ สุขภาพมีค่าไม่แพ้งเงินครับฉะนั้นมาเริ่มวางแผนสุขภาพระยะยาวด้วยการทําประกันสุขภาพและโรคร้ายแรงปิดความเสี่ยงเรื่องค่ารักษาพยาบาลไม่กระทบกับเงินเก็บสะสมที่มีอยู่แต่สําหรับใครที่กังวลเรื่องการจ่ายค่าเบีย้ยที่สูงขึ้นตามอายุผมขอพาไปรู้จักกับสัญญาเพิ่มเติม UDR หรือก็คือความคุ้มครองสุขภาพที่สามารถแนบไปกับประกันชีวิตควบการลงทุน Unilink สัญญาเพิ่มเติม UDR มาในคอนเซป็ปคิดเผื่ออนานคต เก็บเงินล่วงหน้าเพื่อให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นในอนาคตอธิบายแบบง่ายๆก็คือในช่วงวัยทำงานที่ยังมีกําลังจ่ายค่าเบีย้ยมากๆเราก็จ่ายค่าเบีย้ยมากขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เลยเพื่อไม่ให้เป็นภาระตอนที่เราอายุเยอะขึ้นซึ่งเป็นวัยที่เสี่ยงโรคมากกว่าเดิมแต่กลับจ่ายค่าเบีย้ยไม่ไหวโดยค่าเบีย้ยจะไม่ปรับเพิ่มตามอายุเหมือนประกันสุขภาพทั่วไปนอกจากนี้การทําประกันชีวิตควบการลงทุนคู่กับสัญ,ญญาเพิ่มเติม UDR เมื่อเราจ่ายเบีย้ยประกันภัยไปหลังจากหักค่าใช้จ่ยายต่างๆจะนําไปลงทุนในนกกออองททรรววมี่เเาาลืไ้ ซึ่งในระยะยาวจะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่งอกเงยขึ้นได้ และผลตอบแทนจากการลงทุนที่เลือกเราสามารถนํามาช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายเช่นค่าธรรมเนียมในการบริหารกรมธรรม์และค่าการประกันภัยที่เพิ่มขึ้นตามอายุแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับผลประกอบการของกองทุนที่เลือกด้วยครับซึ่งถ้าหาผลประกอบการดีก็เบาใจเรื่องความกังวลว่าจะจ่ายเบี้ยไม่ไหวในวัยเกษียณไปได้เยอะเลยครับเพราะเราสามารถนาเงินที่งอกเงยส่วนนี้มาคั่เอร์ค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ครับทีนี้นะครับถ้าสนใจอยากทําประกันสุขภาพให้ตัวเองควรเลือกประกันแบบไหนดีหากมองหาความคุ้มครองที่ครอบคลุมทั้งสุขภาพและโรคร้ายแรงเราขอ แนะนำสัญญาเพิ่มเติม a a Health Happy UDR เมาเบิ้์นคุ้มอุ่นใจเรื่องค่ารักษาพยาบาลหรือหากมีงบจำกัดอย่างน้อยการเลือกทำประกันโรคร้ายแรงเพิ่มเติมไว้ก็ยังดีครับเพราะว่าหากป่วยขึ้นมาค่ารักษาค่าใช้จ่ายอื่นอื่นบานแน่นอนครับซึ่งก็มีให้เลือกทั้งแบบความคุ้มครองแบบเจอจ่ายจบ a a CI Plus UDR และความคุ้มครองแบบเจอจ่ายหลายจบ a a Multi CI Plus UDR ที่คุ้มครองได้จัดเต็มทุกระดับ แต่ถ้าเรามีงบเยอะและต้องการความคุ้มครองสูงสูงแบบครอบคลุมทั้งประกันสุขภาพและโรคร้ายแรงแนะนำให้ซื้อคู่กันทั้งประกัน AA Health Happy UDR และ AA Multi Payer Plus UDR ครับโดยสามารถเลือกระดับความคุ้มครอง,งตามงบประมาณที่ต้องการได้เลยครับสุดท้ายนี้การมีประกันทั้ง2แบบจะคอยเป็นกรอบป้องการชีวิตและช่วยปิดความเสี่ยงค่ารักษาพยาบาลที่อาจส่งผลกระทบต่อการเงินของเราในอนาคตได้ดังนั้นนะครับถ้าจะวางแผนการเงินทั้งทีต้องไม่ลืมวางแผนประกันสุขภาพด้วยนะครับ ติดต่อตรงแทน A A หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ A A C O e t H EP หน้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรถ้าอยากรู้ติดตามได้ที่ Yunit Link ก์ i ิ้งแท k งทางความรู้ของคนคิดเผื่ออนาคตครับ